สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MT ออนทัวร์ นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับบรรยากาศร้านกาแฟนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสบายดีกันไหมครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันแบบชิลๆนะครับ วันเสาร์ที่ผมได้หยุดนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานสบายดีกันไหมครับ ตอนนี้รถผมก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเวฟ 125S นะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำเสร็จแล้วก็จะมารันคลิปลงปกตินะครับ ตอนนี้ก็จะได้พบกันแน่นอนครับ ทุกวันพุธและวันเสาร์นะครับ ได้เจอกันแน่นะครับผมเดี๋ยวงั้นเราไปพบกับคลิปตอนต่อจากความเดิมกันเลยนะครับผม ไป เวฟคันนี้จะเอาหรือเปล่า ลองหรือเปล่ารถคู่บิดได้แค่100 เดียว นะครับผมโอ้ เวฟไอเหมือนกันเว้ย โอ้ระเบิดเลยว่ะเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมโอ้อันตรายมากเว้ย ก็มองซ้ายมองขวานะครับ กระจกไม่มี เดี๋ยวผมจะหาซื้อกระจกมาใส่ที่จริงมันอันนั้นแล้วแหละผมถอดออกนะครับ มันไม่เท่ เดี๋ยวผมจะหากระจกมาใส่เท่ๆนะกระจกขาสั้น นะครับผม ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม โอ้มันทำไมตรวจวะ เดี๋ยวผมขอเติมน้ำมันก่อนนะครับผม ไป โอเคครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมขอไปปั๊มกุญแจก่อนนะครับผม พอดีกุญแจมีดอกเดียวนะ ผมว่าจะไปปั๊มกุญแจ เบรกก็ต้องทำใหม่นะครับผมจะไปปั๊มกุญแจให้มัน เสร็จเป็นขั้นเป็นตอนเลยครับเบรกก็ได้ไปทำใหม่อีกโอ้ย เขาอยู่ไหมวะวันนี้โอ้น่าจะอยู่นะ คิดว่าทำกุญแจ ร้านทำกุญแจไม่อยู่อีกเอา เจ็บไปไหนวะ ฝนตกนะครับท่านผู้ชมกูตายเนี่ยคราวนี้ ร้านทำกุญแจก็ไม่อยู่ฝนก็ตกไอชิบหาย ฝนตกเว้ย เอาแล้วเว้ย ฝนมาตกหาอะไรตรงนี้วะ ไอสัตว์เอ้ย โอ้ กูมาเบื่อแต่เนาะ ฝนตก โอ้หาความเงยวันมอไซค์เอามอไซค์มาฝนตก สัตว์โคตรแม่มันนี่ แล้วจะมาตกอะไรยามนี้วะโอ้ โคตรสุดนะครับขับรถตากฝน โคตรเทพ วันกูเอารถใหญ่มาเสียงไม่ตก ไอ้ชิบหาย วันกูเอารถใหญ่มาฝนเสือกไม่ตกไอ้ห่าเอ้ย กูโคตรเซ็งเลย เอา ค่ะ หยุดตกสักที หยุดตก โอ้ สัตว์เอ้ย โอเคนะครับผมก็จะไปรับแอดมินนะครับผมให้มาถ่ายรูปให้ในการรีวิวรถนะครับ ในครั้งนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราตัดไปเป็นอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับผมโอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับฝนตก เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
MT ออนทัวร์มาสุดทุกวงการกูเป็น number one ไปแล้วไอสัตว์ เฮ้ย จริงเหรอวะ บ้านมึงสิถ้าแม่งอยากรู้เดี๋ยวกูแม่งจะเล่าให้ฟังก็ได้วะ